ในครั้งอดีต มีฤาษีอยู่สี่ตนบำเพ็ญตบะอยู่ในป่ามานานนับหลายหมื่นปี ฤาษีทั้งสี่ตนนี้มีชื่อว่าตันตา วชิรา วิสูตร และมหาโรมสิงห์ ทั้งสี่ตนได้เลี้ยงนางกบเอาไว้หนึ่งตัว และในทุกๆวันจะมีแม่โคห้าร้อยตัวมาหยอดน้ำนมเอาไว้ในแอ่งศิลาเพื่อเป็นอาหารให้กับฤาษีทั้งสี่ เมื่อฤาษีได้ดื่มนมจนอิ่มหนำสำราญดีแล้ว ก็จะแบ่งนมในอ่างศิลานั้นให้กับนางกบตัวน้อยด้วย นางกบก็สำนึกรู้บุญคุณของฤาษีเป็นอย่างมาก และเฝ้ารอวันที่จะได้ทำความดีเพื่อตอบแทนบุญคุณของฤาษี อยู่มาวันหนึ่ง นางนาคที่มีชื่อว่าอนง ได้ขึ้นมาบนโลกมนุษย์เพื่อคายพิษ ตามธรรมเนียมของนาคที่ต้องคายพิษในทุกๆสิบห้าวัน นางนาคอนงนี้เป็นลูกสาวของพญากาลนาค ครั้นเมื่อนางอนงขึ้นมาคายพิษเสร็จเรียบร้อยแล้ว นางก็เกิดความกำหนัดอยากได้ในกาม จึงได้แปลงกายเป็นหญิงสาวชาวบ้านที่มีหน้าตาผิวพรรณสะสวย ออกตามหาชายหนุ่มรูปงาม เพื่อที่นางจะได้เสพสมให้คลายความกำหนัดลง ทว่านางเดินเสาะหาอยู่นานก็ไม่พบกับชายหนุ่มคนใดเลย นางนาคอนงกลับได้พบเพียงงูดินตัวผู้ตัวหนึ่งเท่านั้น ด้วยความที่มีอารมณ์กำหนัดมากและต้องการปลดปล่อย นางนาคอนงจึงได้กลายร่างจากมนุษย์สาวแสนสวยกลับไปเป็นงู จากนั้นก็เลื้อยเข้าไปเสพสมกับงูดินหนุ่มตัวนั้น โดยไม่สนใจว่าชาติกำเนิดของตนนั้นสูงส่งกว่างูดินที่แสนต่ำต้อยเป็นอันมาก นางนาคอนงไม่คิดว่าจะมีใครมาเห็นในตอนที่นางเสพสมกับงูดิน ทว่าฤาษีทั้งสี่ตนกลับมาเห็นเหตุการณ์นี้เข้า เมื่อเห็นแล้วก็มองออกว่างูตัวเมียนั้นคือนาคอนง บุตรีของพญากาลนาคผู้สูงส่ง ฤาษีจึงนึกติเตียนว่านางนาคนั้นยึดเอาแต่กามารมณ์ของตนเอง ไม่คำนึงถึงความเหมาะสม และไม่คำนึงถึงความสูงส่งของชาติกำเนิดตนถึงขั้นลดตัวลงมาเสพสมกับงูดินผู้ต่ำต้อย เป็นถึงนางนาคผู้สูงศักดิ์ แต่กลับลดตัวเองลดศักดิ์ศรีลงมาเสพสมกับงูดินผู้ต่ำต้อย ช่างไม่นึกละอายแก่ใจตัวเอง ไม่นึกละอายใจแก่เหล่าวงพงพันธ์ของตนเองเสียเลย ฤาษีตนหนึ่งเอ่ยขึ้น และฤาษีทั้งสี่ก็ไม่อาจทนดูต่อไปได้ จึงได้ใช้ไม้เท้าของตนเคาะลงไปที่ขนดหางของนางนาค แต่นางก็ยังไม่หยุดเกี้ยวรัดกับงูดิน ฤาษีจึงได้ใช้ไม้เท้าเคาะลงบนหลังของนางนาคอีกครั้ง เพื่อให้นางรู้สึกตัวและยุติการกระทำนั้นเสีย พอนางนาคอนงโดนฤาษีเคาะไม้เท้าใส่อย่างแรงก็รู้สึกเจ็บและได้สติคืนมา เกิดความรู้สึกอับอายที่มีคนมาเห็นการกระทำของตน นางจึงรีบมุดลงดินหนีเพื่อกลับไปยังวังบาดาลของตนทันที ส่วนงูดินตัวผู้นั้นก็รีบเลื้อยหนีไปอีกทาง เมื่อกลับมาถึงวังบาดาลนางนาคอนงก็รู้สึกอับอายมาก และกลัวว่าฤาษีจะนำเรื่องที่เกิดขึ้นระหว่างนางกับงูดินหนุ่มมาฟ้องพญากาลนาคผู้เป็นบิดา นางจึงคิดจะกำจัดฤาษีทั้งสี่เพื่อเป็นการปิดปาก และเพื่อให้แน่ใจ ว่าความลับที่นางไปเสพสมกับงูดินนั้น จะไม่มีวันได้แพร่งพรายไปให้ใครได้รู้อย่างเด็ดขาด นางนาคอนงจึงเฝ้ารอวันและรอโอกาสเหมาะ ที่จะได้จัดการฆ่าฤาษีทั้งสี่เพื่อปิดปากเสีย นางได้แอบเลื้อยมาที่อาสมของฤาษีทั้งสี่ และเฝ้าดูฤาษี จนได้เห็นว่าในทุกๆเช้า จะต้องมีแม่วัวมาหยอดน้ำนมลงในแอ่งศิลาเอาไว้เพื่อให้ฤาษีดื่มเป็นอาหารเช้า นางนาคอนงอาศัยจังหวะที่ไม่มีใครเห็นเลื้อยไปซ่อนตัวอยู่ใกล้ๆกับแอ่งศิลา นางรอจนแม่วัวทั้งหลายหยอดน้ำนมเอาไว้จนเต็มอ่าง และเมื่อแม่วัวเดินจากไป นางก็ได้เลื้อยเข้ามาที่อ่างน้ำนมแล้วคายพิษเอาไว้ในอ่างน้ำนมนั้น หวังใจว่าเมื่อฤาษีมาดื่มน้ำนมจากในอ่างศิลานี้ เหล่าฤาษีทั้งสี่ก็จะสิ้นใจตายทันทีเพราะพิษของนาง และความลับของนางก็จะเป็นความลับไปตลอดกาล จากนั้น นางนาคอนงก็ได้เลื้อยกลับวังบาดาลของตนไปด้วยความสะใจ สิ่งที่นางนาคอนงทำนั้น นางกบตัวน้อยรู้เห็นทั้งหมด ด้วยความที่กตัญญูต่อฤาษีทั้งสี่ที่ชุบเลี้ยงนางมาอย่างดี นางกบจึงได้กระโดดลงไปในแอ่งศิลาที่มีน้ำนมเต็มอ่างนั้น จากนั้นก็ดื่มน้ำนมไปแค่เล็กน้อย เพียงเท่านั้น นางกบก็ได้รับพิษร้ายของนางนาคอนงจนกระทั่งสิ้นใจตายอยู่ในอ่างน้ำนมนั่นเอง กล่าวฝ่ายฤาษีทั้งสี่ เมื่อเดินทางมาถึงอ่างน้ำนมเพื่อจะนำน้ำนมไปดื่ม กลับพบว่ามีร่างของนางกบนอนตายลอยอยู่ในอ่าง ก็บังเกิดความโมโห คิดว่านางกบตะกละอยากกินน้ำนมมากจนไม่อาจทนรอให้ฤาษีมาป้อนได้เหมือนทุกวัน จึงร้อนใจกระโดดลงไปกินน้ำนมด้วยตนเองจนกระทั่งตายลอยอยู่ในอ่างเช่นนี้ ทว่าฤาษีก็กลับมาคิดได้ ว่าในทุกๆวันนางกบไม่ได้เป็นเช่นนี้ บางทีที่นางกบกระโดดลงไปตายในอ่างน้ำนมอาจจะมีเรื่องราวอะไรอยู่เบื้องหลังก็เป็นได้ ฤาษีจึงได้ใช้ญาณวิเศษพึ่งดู แล้วก็ได้พบกับความจริง ว่าแท้จริงแล้ว นางกบรู้ว่านางนาคอนงได้มาคายพิษทิ้งเอาไว้ในอ่าง หวังจะทำให้ฤาษีตาย แต่ด้วยความเป็นสัตว์เดรัจฉานพูดไม่ได้เหมือนมนุษย์ นางกบจึงทำได้แค่เพียงแสดงให้เห็นว่าน้ำนมนี้ไม่สะอาดและดื่มไม่ได้แล้ว นางกบเลยยอมกระโดดลงไปรับพิษเสียเองและนอนตายเป็นศพให้ทุกคนเห็น เมื่อได้รู้ความจริงฤาษีทั้งสี่ตนต่างก็คิดอยากจะตอบแทนความดีของนางกบ จึงคิดจะชุบชีวิตนางกบให้เป็นคนขึ้นมา ฤาษีทั้งสี่ได้รวบรวมมาความดีและความงามทั้งหลายทั้งปวงแล้วก่อกองไฟวิเศษขึ้น จากนั้นก็นำสิ่งดีงามเหล่านั้นโรยลงไปในกองไฟ และนำร่างของนางกบตัวน้อยที่ขาดใจตายเพราะพิษของนางนาคอนงใส่ลงไปในกองไฟวิเศษนั้นด้วย จากนั้นก็ร่ายมนตรา ไม่นานที่กลางกองไฟนั้นเองก็บังเกิดร่างของสาวงามนางหนึ่ง นางมีความงามเป็นเลิศกว่าใครทั้งปวงสมกับที่ฤาษีทั้งสี่ได้รวบรวมมาความงามและความดีมาใส่ไว้ ฤาษีได้ตั้งชื่อนางกบว่านางมนโท ซึ่งหมายความว่านางกบนั่นเอง นางมนโทนั้นมีดวงหน้างดงามเหมือนกับดวงจันทร์ทั้งยังมีผิวพรรณงดงามผุดผาด จากนั้น ฤาษีทั้งสี่ก็ได้นำนางไปถวายแด่พระอิศวร ซึ่งพระอิศวรก็ได้พานางมนโท ไปถวายต่อให้กับพระอุมาเทวีเพื่อเป็นนางกำนัลคอยรับใช้พระแม่อุมาเทวี ในกาลต่อมาได้เกิดเหตุเขาไกรลาศเอนเอียง เพราะว่ายักษ์วิรุฬหกขว้างสังวานนาคใส่ตุ๊กแกที่ร้องล้อเลียนตน สังวานนาคนั้นกระเด็นไปโดนเขาไกรลาศจนเอนเอียง พระอิศวรจึงได้ป่าวประกาศหาผู้ที่จะมาทำให้เขาไกรลาศตั้งตรงได้ดังเดิม ทว่าไม่มีเทวดาหรือยักษ์ตนใดทำได้เลย พระอิศวรจึงนึกถึงทศกัณฐ์ เพราะทศกัณฐ์นั้นมีถึงยี่สิบแขนยี่สิบมือ คงจะสามารถตั้งเขาไกรลาศให้ตรงดังเดิมได้ ทว่าทศกัณฐ์นั้นก็ได้มีเงื่อนไขกับพระอิศวร โดยบอกว่าถ้าตนสามารถตั้งเขาไกรลาศให้ตั้งตรงดังเดิมได้ หากอยากได้อะไร พระอิศวรก็ต้องบันดาลให้ทุกอย่าง ซึ่งพระอิศวรก็รับปากกับทศกัณฐ์ ดังนั้น ทศกัณฐ์จึงเดินทางมายกเขาไกรลาศที่ทรุดเอียงให้กลับมาตั้งตรงได้เหมือนเดิม จากนั้นก็ได้ไปทวงสัญญากับพระอิศวร เรื่องที่ว่าหากขออะไรพระอิศวรต้องบันดาลให้ทุกอย่าง แต่สิ่งที่ทศกัณฐ์ร้องขอนั้นเป็นสิ่งที่ยิ่งใหญ่เกินกำลังตน นั่นก็คือขอพระแม่อุมาเทวี พระอิศวรไม่อาจผิดคำพูดได้ และยังรู้ว่าทศกัณฐ์นั้นไม่มีฤทธิ์มากพอที่จะครอบครองพระแม่ ดังนั้นเมื่อทศกัณฐ์อุ้มเหาะพาตัวพระแม่อุมาเทวีออกจากวิมานที่เขาไกรราชไป พระอิศวรจึงบันดาลให้ทศกัณฐ์รู้สึกว่าตัวของพระแม่นั้นร้อนจนแทบทนไม่ไหว แม้จะใช้วิธีเอามือช้อนฝ่าเท้าของพระแม่และเทินพระแม่เอาไว้บนหัว ทศกัณฐ์ก็ยังทรมานด้วยความร้อนเป็นอย่างมาก จนต้องยอมแพ้เหาะกลับลงมาที่พื้นดิน แล้ววางพระแม่ลงเพื่อจะเดินเท้าแทนการเทินไว้บนหัวแบบเดิม ในระหว่างนั้นเองพระนารายณ์ก็ได้แปลงกายมาเป็นชายแก่คนหนึ่งกำลังปลูกต้นไม้ แต่ปลูกโดยการเอารากชี้ฟ้าเอาปลายยอดนั้นทิ่มลงดิน ทศกัณฐ์เห็นเข้าก็หัวเราะเยาะและพูดขึ้น เจ้าช่างทำเรื่องที่โง่เขลามากถึงได้ปลูกต้นไม้เช่นนั้น ไม่มีวันที่ต้นไม้ต้นนั้นจะงอกงามได้ดอก สิ่งที่ท่านกำลังทำนั่นแหละ โง่เขลายิ่งกว่าสิ่งที่ข้ากำลังทำเสียอีก ข้าทำอะไรที่โง่กว่าชายแก่ปลูกต้นไม้เอารากชี้ฟ้าอีกหรือ ก็การที่ท่านจะพาพระแม่อุมาไปครอบครองนั่นแหละ เป็นสิ่งที่โง่งมกว่าข้ายิ่งนัก เมื่อได้ฟังดังนั้น ทศกัณฐ์จึงได้เอ่ยถามชายแก่ไป ว่าถ้าอย่างนั้นเขาควรทำเช่นไร ชายแก่ที่เป็นพระนารายณ์แปลงกายก็ตอบกลับไป ว่าควรไปหาสตรีที่คู่ควรกับทศกัณฐ์ สตรีที่สวยงามเหมือนดวงจันทร์ผิวพรรณก็งามผุดผ่องไม่แพ้ผู้ใด ทศกัณฐ์จึงถามว่าหญิงงามคนนั้นเป็นใคร ชายแก่จึงตอบว่าหญิงงามนางนั้นมีชื่อว่านางมนโท และเป็นนางกำนัลของพระแม่อุมาเทวีนั่นเอง ดังนั้น ทศกัณฐ์จึงพยายามอดทนร้อน เทินพระแม่อุมาเอาไว้บนหัวเหมือนเดิม แล้วเหาะกลับไปคืนยังวิมานของพระนางที่เขาไกรราช จากนั้นก็ทูลขอนางมนโทมาเป็นรางวัลแทน ซึ่งพระแม่อุมาก็ได้ประทานให้ด้วยความเต็มใจ ไม่นานนัก ทศกัณฐ์ก็ได้เหาะอุ้มเอาตัวนางมนโทกลับไปยังกรุงลงกาของตน ทว่ากว่าจะได้นางกลับไปถึงเมืองนั้นก็ยังต้องเจอกับอุปสรรคอีก เพราะต้องเหาะผ่านเมืองขีดขิน อันเป็นเมืองของลิงพาลีที่มีพละกำลังและมีความเก่งกาจมาก พาลีเกิดชอบนางมนโทขึ้นมา จึงต่อสู้แย่งนางมนโทมาเป็นของเขาได้สำเร็จ จนกระทั่งอาจารย์ของพาลีมาช่วยเกลี้ยกล่อม บอกให้คืนนางมนโทแก่ทศกัณฐ์ไปเสีย แต่กระนั้น นางมนโทก็ยังมีลูกกับพาลีหนึ่งคน นั่นคือองคตนั่นเอง เมื่อนางมณโฑได้กลับมาเป็นเมียของทศกัณฐ์ นางก็จงรักภักดีกับสามีของนางและมีลูกกับทศกัณฐ์หลายคน รวมถึงนางยังได้ทำหน้าที่ของภรรยาที่ดี ด้วยการใช้มนต์วิเศษที่ได้ร่ำเรียนมาเมื่อครั้งยังเป็นนางกำนัลของพระแม่อุมาเทวี ซึ่งมนต์วิเศษนั้นสามารถทำน้ำทิพย์ที่เอาไว้ประพรมช่วยเหลือคนตายให้ฟื้นคืนชีพได้ ซึ่งน้ำทิพย์นี้ ทศกัณฐ์ได้ใช้ประพรมเหล่าทหารยักษ์ให้ฟื้นจากความตายเมื่อครั้งที่ทศกัณฐ์ไปรบกับทัพของพระราม จะเห็นได้ว่าเมื่อครั้งยังเป็นนางกบ นางมณโฑนั้นก็เป็นกบที่มีความกตัญญูต่อผู้มีพระคุณ ครั้นได้เกิดใหม่เป็นมนุษย์ที่สวยสดงดงาม นางก็ยังคงรักษาความดีของนางเสมอ เป็นหญิงที่จงรักภักดีต่อสามีและเป็นแม่ที่รักลูกเสมอมา